ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเรือนข้าหลวง ซึ่งแต่ก่อนอยู่ที่เขื่อนกระเสียว ร้านนี้มีอาหารอร่อยๆเยอะเลยนะครับ ร้านนี้บรรยากาศแบบอะไรนะครับ เรียกว่ามีไม้เก่าๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบตะวันตกนิดๆนะครับ วันนี้เราจะมา อันนี้เป็นเป็นปลานะครับขอดูเนื้อปลาหน่อย เนื้อปลาปลากดต้มยำปลากดนะครับ จากเขื่อนกระเสียวนะครับ แล้วก็ที่จะขึ้นชื่อของที่นี่คือ อะไรนะครับนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
ปลาข้าหลวง
ปลาข้าหลวงครับ ประกอบไปด้วยมีอะไรนะอะไรที่เป็นครีมเป็นครีมแล้วก็เนื้อปลาทอด
ปลาทอด อะไรนั่นน่ะมายองเนส มายองเนส
นะครับ แล้วก็ปลาตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวนะครับ ใส่ถาจานใหญ่เลย รสชาตินะครับ เป็นไงครับ ผู้ชมไอ้ผู้ทานนะเป็นไงบ้างครับ
ไม่กินต้มยำ
กินต้มยำนะครับ ครับเป็นไงบ้าง
อร่อย
ลองชิมดูแล้ว โอ้โหปลาข้าวหลวงสุดยอดเลย
ปลา